วันนี้ผมมี SSD หรือว่า Solid State Drive มารีวิวให้ดูกันทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ หลายๆคนเห็นชื่อแล้วก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับ แบรนด์นี้แบรนด์ Addlink นะครับ เอาตรงๆยอมรับกันเลยนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จักแบรนด์นี้มาก่อน จนกระทั่งบริษัท ARC หรือว่า Ascenti Resources เนี่ยเขานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลมากขึ้น เอาตรงเขาก็ส่งมาให้รีวิวนั่นแหละ ผมก็เลยแบบต้องไปหาข้อมูลก่อนรีวิวไง หลักๆแล้วนะครับ ด้วยความที่ผมก็ค่อนข้างจะเชื่อถือแบรนด์ ARC พอสมควร เพราะว่าบริษัทนี้เขาก็มีการนำเข้าพวกสินค้า IT ที่เป็นยี่ห้อดังๆ หลายรุ่นนะครับ นั่นหมายความว่าที่เขาเอาเข้ามาเนี่ย Addlink ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ หาข้อมูลได้มานะ Addlink นี่เป็น Product จากประเทศไต้หวันนะครับ มี SSD ให้เลือกตั้งแต่รุ่นประหยัดไปจนถึงรุ่นบนๆนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้ก็คือ S90 S92 และ S95 จะเป็น SSD ใน segment ระดับบนๆทั้งหมด ที่ผมพูดว่าเป็น SSD รุ่นบนๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้นะครับจะเป็น M.2 PCIe Gen 4 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณจะซื้อเนี่ยคุณไปดูด้วยนะครับว่า CPU และ Mainboard ที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นรุ่นไหนโน้ตบุ๊กที่คุณใช้เนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้ามันเป็น Intel Gen 11 ที่รองรับ PCI Gen 4 หรือ AMD 5000 Series ที่รองรับ PCI Gen 4 เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็น CPU หรือว่า Mainboard ใน Gen ที่แล้วที่มันไม่รองรับ PCI Gen 4 แต่เป็น PCI Gen 3 เนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อ 3 ตัวนี้นะครับ ควรจะไปดูในรุ่นที่เป็น PCI Gen 3 เสียมากกว่าอ่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณดูเทปนี้อยู่ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าคอมคุณเนี่ยมันต้องรองรับ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Addlink S90 ตัวที่ผมได้มาเป็นขนาด1 TB นะครับ กับราคาค่าตัวที่ 6,990 บาทนะครับ ถามว่าถูกไหม มันก็ไม่ได้ถูกนะครับ เพราะอย่างที่เขาเขียนมาเนี่ย มันเป็น performance ระดับ Extreme สำหรับ Gaming นะครับ นั่นแปลว่าคือมันก็ต้องแรงกว่า SSD มาตรฐานนะครับ ไม่ได้ SSD ในกลุ่มของราคาที่คุ้มค่าแต่อย่างใดนะครับ controller ที่ใช้เนี่ยเป็นของ Phison PS 5016-E16 นะครับ แล้วก็ NAND Flash ข้างในของตัว S90 นี้จะเป็นแบบ 3D NAND TLC นะครับ ไม่ใช่ QLC นะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ มันยังมี SLC Cache แบบ DDR4 มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้วยเช่นเดียวกัน หน้าตาของมันก็ดูมาตรฐานเป็น M.2 2280 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถใส่กับเมนบอร์ดทุกตัวในตลาดได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมตีซะว่า gaming ทุกตัวเนี่ยมันใส่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มี heat sink อะไรมาแต่อย่างใดนะครับ สติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นธีมสีดำตัดกับสีแดงก็สวยงามตามสไตล์ gaming แต่ว่า PCB เนี่ยจะออกเป็นสีฟ้าๆนะ ถ้าใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ แต่ว่า SSD ส่วนใหญ่มันก็อยู่ใต้ heat sink อยู่แล้ว ถูกไหมฮะ ทางด้านสเปคของเขาเนี่ยบนกล่องมันจะเขียนมาว่าค่า read ทำได้ 5,000 แล้วค่า write ทำได้ 4,400 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งผมก็ทำการ benchmark ทดสอบมาให้ดูแล้วเช่นเดียวกันครับ benchmark แรกเลยนะครับก็คือโปรแกรม Crystal Disk Mark ด้วยขนาดไฟล์1 GB นะครับ อันนี้ค่า read ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ 5,000 กว่าๆและค่า write ที่ 4,400 กว่าๆนะครับ โดยรวมดีกว่าสเปคที่เขาเขียนมาอยู่เล็กน้อยนะครับ พอเราขยับขนาดไฟล์ขึ้นมาเป็น 16 GB แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของค่า read เนี่ยมีการตกไปที่ประมาณ 2,800 กว่าๆแล้วก็ในส่วนของค่า write เนี่ยประมาณ 4,300 กว่าๆนะครับ โดยรวมก็ยังถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นว่าขนาดไฟล์ยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็จะมีspeed ที่ตกลงมาบ้างนะครับ ส่วนของ Atto Disk Benchmark นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าความเสถียรเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ 216 เมกไปจนถึงขนาดไฟล์ที่ 32 เมกะไบต์นะครับ โดยรวมผมสรุปได้ว่า SSD ตัวนี้เป็น SSD ที่มีคุณภาพในระดับกลางๆนะครับ ค่อนไปทาง High End อาจจะไม่ได้ High End ที่สุด ทางด้านความเร็วก็อย่างที่ว่านะครับ เพราะว่า High End ที่สุดเนี่ยมันจะเป็น 7,000 กว่าๆนะครับ ตัวนี้ 5,000 กว่าๆทำได้ตามสเปค ถ้าขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มาก ส่วนเรื่องความนิ่งจัดว่าทำได้ดีไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ถัดมานะครับจะเป็น Addlink S92 นะครับ ตัวนี้จะเน้นเรื่องความจุที่เยอะเพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ย 4 เทราไบต์เลยนะครับ กับราคาค่าตัวที่ 25,590 บาทนะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ถูกแต่คุณไปดูความจุมันนะครับ 4 เทราไบต์สำหรับ SSD M.2 นี่จัดว่าเยอะนะ เพราะว่า 2280 พื้นที่มันเล็กนิดเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้เม็ด NAND Flash อะไรต่างๆที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องมีความหนาแน่นเยอะนั่นเองนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าตัวนี้จำเป็นจะต้องใช้ NAND Flash แบบ QLC หรือว่า Quad Level Cell นั่นเองนะครับ QLC ตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของความจุมากกว่าความนิ่งและประสิทธิภาพนะครับ และหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบ QLC เท่าไหร่ เพราะว่าเอาตรงๆนะในเรื่องความทนทานประสิทธิภาพอะไรต่างๆ มันจะไม่ได้ดีเท่าตัว TLC หรือว่า MLC นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปเป็นดิสสำหรับการเก็บข้อมูล เก็บเกม เก็บหนังอะไรต่างๆเนี่ยมันสบายๆนะครับ เรียกได้ว่าเหลือเฟือแล้วก็ดีกว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนเป็นอย่างมาก controller ภายในเนี่ยเป็น Phison PS 5016-E16 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ระบุมาว่ามันจะมี cache อะไรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมตีว่าไม่มีแล้วกันนะครับ ก็สเปคของเขานะครับก็จะด้อยลงมาหน่อยนะครับ จะเห็นว่าค่า read เนี่ย 4,900 และค่า write ที่ 3,600 นะครับ โดยรวมก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับ เป็นในมาตรฐานของPCI Express Gen 4 นั่นแหละ เพียงแค่อาจจะไม่แรงเท่าตัวเมื่อกี้เท่านั้นเองนะครับ ผลการทดสอบผมก็ทำมาเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าอันแรก Crystal Disk Mark เนี่ยก็ค่า read ที่ 4,991 และค่า write ที่ 3,984 นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าสเปคที่เขาเขียนมาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดไฟล์ที่1 GB เท่านั้น แต่พอขยับขึ้นมาที่ 16 GB เนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของค่า read เนี่ยลงมาเหลือ 3,217 ค่า write ยังคงทำได้ดีกว่าอยู่ แต่ว่าค่า read ก็จะเห็นว่า drop ลงมาพอสมควรนะครับ มาดูในส่วนของ Atto Disk Benchmark บ้างนะครับ อันนี้เราสามารถดูความนิ่งได้เลยนะครับ เพราะว่ากราฟที่เห็นเนี่ยในช่วงของขนาดไฟล์ที่มันไม่ใหญ่เนี่ยมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าไฟล์ยิ่งใหญ่ขึ้นความนิ่งมันก็จะลดลงครับ โดยรวมแล้วนะครับ SSD ตัวนี้สามารถทำผล benchmark ออกมาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงของไฟล์ที่มันขนาดเล็กนะครับ ดีกว่าสเปคที่เขาเขียนมาด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อคุณอัดมันหนักๆ ด้วยไฟล์ขนาดใหญ่ๆ แล้วก็การใช้งานที่ยาวนานเนี่ย ก็จะเห็นว่าความนิ่งเนี่ยมีลดลงไปอยู่พอสมควรนะครับ ก็ตามสไตล์ของ QLC นะครับ นั่นแปลว่าตัวนี้ก็อาจจะเหมาะไว้สำหรับเก็บเกม ไม่ได้เอาไว้เก็บเป็น OS หรือว่าเอาไว้เก็บหนังเก็บข้อมูลอะไรต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องมีการรันตลอดเวลานะครับ แต่ว่า ต้องการการเข้าถึงที่เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์เท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้อะไรต่างๆของมันเนี่ยดูแล้วยังออกมาดีกว่า SSD ที่เป็นมาตรฐานราคาประหยัดอยู่หลายขุมเหมือนกัน สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ S95 ตัวนี้คือแรงที่สุดเลยนะครับ ซึ่งที่ผมได้มาเป็นขนาด2 TB กับราคาค่าตัวที่ 17,220 นะครับ สาเหตุที่มันไม่ได้ราคาประหยัดก็เพราะว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันแรงที่สุดนะครับ controller ภายในเนี่ยเป็น Phison PS 5018-E18 นะครับ บวกกับ NAND Flash ที่ใช้เนี่ยเป็น NAND Flash 3D NAND TLC นะครับ จะดูดีกว่าตัวเมื่อกี้สักหน่อยนะครับ แล้วก็มี cache เป็น DDR4 2666 MHz มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูสเปคกันบ้าง ตรงนี้แหละน่าตกใจนะครับ เห็นไหมฮะ ค่า read 7,100 ค่า write 6,800 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ สเปคแบบนี้แหละที่ผมบอกว่าเป็นสเปคที่แรงสุดตารางของ PCI Express Gen 4 SSD ณ เวลาปัจจุบันแล้ว หน้าตาอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จัดเต็มพอสมควรนะครับ PCB เป็นสีดำ สติ๊กเกอร์สีดำ มีโทนสีเหลืองแบบคล้ายๆปากกา highlighter มาก็ดูเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคุณดูดีๆนะครับ ชิปอะไรต่างๆ ทั้ง controller ตัว NAND Flash เนี่ยอัดมาแน่นๆ รวมไปถึงไอเม็ด SK Hynix ที่เป็น cache ของเขาเนี่ยมันก็วางมาแบบทุกอย่างจัดมาได้อย่างสวยงามนะครับ เวลาดูก็น่าจะรู้ว่าเป็น SSD รุ่นท็อปเพราะว่าทั้งชิปทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันดูแน่นจริงๆ ก็คงไม่แปลกนะครับ เพราะว่าขนาดมัน 2 เท ซึ่งก็ถือว่าใหญ่พอสมควรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาว่าเรื่องผล benchmark เลยนะครับ อันแรกนะครับ Crystal Disk Mark 1 GB เท่าเดิมนะครับ อันนี้จะเห็นว่าค่า read เนี่ย 7,042 นะครับ ซึ่งด้อยกว่าสเปคที่ 7,100 แค่เล็กน้อยนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ได้ต่างกันนะครับ เพราะถ้าคุณ test หลายๆรอบผลการทดสอบมันก็จะบวกลบอยู่ประมาณนี้แหละฮะ และในส่วนของค่า write นะครับ 6,889 เนี่ยก็ดีกว่าสเปคที่เขาเขียนมาอยู่พอสมควรนะครับ ถัดมาในส่วนของขนาดไฟล์ 16 GB บ้างนะครับ จะเห็นว่าค่า read เนี่ย 7,030 นะครับ ก็ยังคงใกล้เคียงนะ แล้วก็ค่า write 6,877 นะครับ ยังคงสูงกว่าสเปคอยู่เล็กน้อย ขนาดไฟล์1 GB และ 16 GB ตัวนี้ไม่แตกต่างกันมากนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของความนิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Atto Disk Benchmark บ้าง Atto ตัวนี้นะครับ ขนาดไฟล์ 216 เมกจนถึง1 GB เนี่ยสามารถทำกราฟได้นิ่งเป็นอย่างดีนะครับ และในขนาดไฟล์ 8 GB ถึง 32 GB ก็จะเห็นว่ามีความสวิงหรือว่าความแกว่งอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันเล็กน้อยมากๆนะครับ ยังคงดูแล้วเป็นกราฟของ SSD ระดับ High End อยู่สำหรับคนที่ต้องการ performance ที่แบบจัดเต็มจริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นคำตอบให้คุณนะครับ ทั้งสเปคที่มันสูงนะครับ และผลการทดสอบที่ทำออกมาได้ใกล้เคียงสเปคนะครับ อาจจะมีการสวิงบ้างในช่วงของการโหลดหนักๆ หรือใช้ไฟล์ขนาดใหญ่ๆนะครับ แต่นี่ก็เป็นเฉพาะการทดสอบเนาะ เพราะว่าในการใช้งานชีวิตจริงเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้on footage ตลอดเวลาเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ใช้โหลดหนักขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถึงแม้มันจะสวิงเนี่ย มันก็สวิงแค่นิดเดียวนะครับ ไม่เป็นผลกับการใช้งาน เอาเป็นว่ากราฟอาจจะดูแบบคนที่เป็น OCD ดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมตรงนี้มันหายไปวะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ยังคงโดยรวมแล้วเป็น SSD ระดับ High End ที่ประสิทธิภาพอะไรต่างๆ ดีมากๆอยู่ โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าคุณจะไปเลือกซื้อขนาดที่มันแตกต่างกว่าที่ผมเอามารีวิวให้ดูเนี่ย ก็อาจจะมีผลการทดสอบที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมเรื่อง segment อะไรต่างๆ ก็ตามที่อธิบายไปนะครับ ก็จริงๆแล้วแบรนด์ Addlink เนี่ย ก็จัดว่าเป็น SSD ที่มันมีความคุ้มค่าอยู่นะ โดยเฉพาะในรุ่นล่างๆที่แบบราคาดีมากๆนะครับ แต่ว่ารุ่นบนๆเนี่ยบางคนจะมองว่าเฮ้ยมันมีหรือเปล่า ก็นี่ครับเอามาให้ดูแล้วว่าประสิทธิภาพมันก็ดีนะครับ ตั้งแต่กลางค่อนบนไปจนบนที่สเปคสุดตารางเนี่ยเขาก็มีมาให้ทั้งหมด